JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
นักเรียนหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ทีนี้เด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของการจัดรูปแบบตัวอักษรสำหรับวันนี้ครูแพมมีวิดีโอมาให้ดูด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเลย
การสอนออนไลน์หลักสูตรคอมพิวเตอร์และวิทยาการคำนวณ โดยไทยคิดคอม
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กับไทยคิดคอมนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการจัดรูปแบบตัวอักษรค่ะ
มีรูปตัวเอ็น
จากตัวอย่างที่คุณครูเปิดให้เด็กๆดูนั้น เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งข้อความ รูปภาพประกอบ หู ดูน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ และเด็กๆคิดว่าเป็นเอกสารเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ เป็นเอกสารประวัติส่วนตัวนั่นเอง ซึ่งในคาบเรียนที่แล้ว เราก็ได้พิมพ์ชื่อ นามสกุล และชื่อเล่นกันไปแล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาใช้โปรแกรมประมวลคำในการสร้างเอกสารประวัติส่วนตัวกันต่อค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูขั้นตอนการเรียกใช้ไฟล์กันก่อนค่ะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนมาที่หน้า 33 แล้วดูขั้นตอนตามคุณครูเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนที่ 1 นะคะ ให้พิมพ์ตัว W ในช่อง Search Windows 2. คลิกเลือกโปรแกรม Word 3. คลิกที่ Open Other Document 4. คลิกที่ Browse 5. เลือกแหล่งที่เก็บค่ะ ซึ่งคุณครูก็ได้เก็บไว้ในโฟลเดอร์ของตัวเองนะคะ ส่วนเด็กๆเก็บไว้ที่ไหนก็ต้องไปเลือกที่นั่นนะคะ 6. คลิกเลือกไฟล์เอกสารที่ชื่อโปรไฟล์ และ 7 นะคะ คลิกที่ปุ่ม Open เพื่อเปิดไฟล์ ก็จะได้ไฟล์เอกสารที่เราพิมพ์ไว้แบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เด็กๆเริ่มพิมพ์ข้อมูลส่วนตัวของตัวเองได้เลยค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เราจะมาต่อด้วย อายุ โรงเรียน ชั้น และเลขที่ค่ะ โดยแต่ละหัวข้อนะคะ จะต้องอยู่คนละบรรทัด ว่าแต่เด็กๆจำวิธีการขึ้นบรรทัดใหม่ได้หรือเปล่าเอ่ย เก่งมากค่ะ ก็แค่กดปุ่ม Enter แล้วถ้าเราอยากจะเว้นวรรคตัวอักษรล่ะคะ จะกดปุ่มอะไรดีนะ สุดยอดไปเลยค่ะ กดปุ่ม Space Bar นั่นเอง คราวนี้เรามาเริ่มพิมพ์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ คราวนี้เรามาจัดรูปแบบตัวอักษรให้สวยงามกันค่ะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนมาที่หน้า 34 แล้วดูไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ สำหรับการจัดรูปแบบตัวอักษร สามารถทำได้ตั้งแต่การเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษร ปรับขนาด เปลี่ยนสี และรูปแบบพิเศษอื่นๆค่ะ เราสามารถทำได้โดยใช้เครื่องมือในกลุ่มฟอนต์ที่ Ribbon Home ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษร
จดในกระดาษเปล่าได้ไหมคะ หนูไม่มีสมุด
หรือเปลี่ยนฟอนต์กันนะคะ ซึ่งมีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ค่ะ 1. คลิกเมาส์ค้าง ลากคลุมข้อความที่ต้องการให้เป็นสีเทาแบบนี้นะคะ
ครูขา คุณครูแพมขา
ซึ่งเราจะต้องทำทุกครั้งที่เราต้องการจะตกแต่งหรือเปลี่ยนรูปแบบของตัวอักษรนะคะ
อันนี้เตรียมสมุดใช่ไหมคะ
2. คลิก Ribbon Home 3. คลิกเลือกรูปแบบตัวอักษรที่ต้องการ โดยคลิกที่สามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะ
การจัดรูปแบบตัวอักษรค่ะ
จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้รูปแบบของตัวอักษรจะเลื่อนลงมาบังข้อความของเราทำให้มองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบตัวอักษรแต่ละรูปแบบใช่ไหมคะ เราสามารถแก้ปัญหาได้ง่ายๆ โดยคลิกที่รูปสามเหลี่ยมเล็กๆที่เดิม เพื่อเก็บรูปแบบตัวอักษรก่อนค่ะ จากนั้นให้คลิกที่ Center ตรงนี้นะคะ เพื่อจัดรูปแบบตัวอักษรของเราก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ค่อยไปเลือกรูปแบบตัวอักษรที่เราต้องการนะคะ พอคุณครูเอาเมาส์ไปชี้ที่รูปแบบไหน ตัวอักษรที่เราพิมพ์ไว้ก็จะเปลี่ยนตามใช่ไหมคะ และเมื่อเลือกรูปแบบตัวอักษรที่ต้องการได้แล้ว ให้คลิกที่รูปแบบนั้นได้เลยค่ะ
จากตัวอย่างที่คุณครูเปิดให้เด็กๆดูนั้น
แค่นี้ก็ได้รูปแบบตัวอักษรสวยๆตามที่เราต้องการแล้วล่ะค่ะ
เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ
จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆคลิกที่อะไรเล็กตรงนี้
ใช่เด็กเห็นอะไรบ้างคะ
เพื่อย้ายตำแหน่งของข้อความมาชิดซ้ายเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการปรับขนาดของตัวอักษร หรือการปรับไซส์นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเราคลิกเลือกข้อความเป็นสีเทาไว้แบบนี้แล้ว ก็สามารถปรับขนาดของตัวอักษรได้ตามต้องการเลยค่ะ โดยคลิกที่สามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ จากนั้นก็คลิกเลือกขนาดที่ต้องการ หรือจะคลิกที่ตัว A ใหญ่ A เล็กตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ครู ผมหาสมุดคอมไม่เจอใช้กระดาษเปล่าได้ไหมครับ
จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ตัวอักษรของเราเป็นสีดำอยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนสีสวยๆได้ตามต้องการ โดยคลิกที่รูปสามเหลี่ยมเล็กๆที่ Font Color ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีสีให้เลือกเยอะเลย ซึ่งเด็กๆสามารถคลิกเลือกสีที่ต้องการได้เลยนะคะ คราวนี้มาเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับตัวอักษรของเราต่อนะคะ โดยคลิกที่ตัว A สีฟ้าตรงนี้ จากนั้นคลิกเลือกรูปแบบที่ต้องการได้เลย นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีคำสั่งอื่นๆอีก เช่น ปรับตัวอักษรให้เป็นตัวหนา ตัวเอียง ตัวขีดเส้นใต้ หรือแม้กระทั่งเน้นข้อความแบบนี้ค่ะ แต่คุณครูขอปรับแค่นี้พอนะคะ เพื่อความสบายตา และจะได้อ่านได้ง่ายๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ
ที่11
สำหรับกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ เด็กๆคนไหนที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ ให้ทำกิจกรรมในหนังสือเรียนหน้าที่ 34 โดยให้เปิดไฟล์เอกสารชื่อโปรไฟล์ที่เราได้บันทึกไว้ในเครื่องของเรานะคะ จากนั้นให้พิมพ์ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ โดยมีอายุ โรงเรียน ชั้น และเลขที่ค่ะ โดยแต่ละหัวข้อก็จะต้องอยู่คนละบรรทัดเหมือนคุณครูนะคะ แล้วเปลี่ยนรูปแบบและสีตามความต้องการเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้บันทึกไฟล์ชื่อเดิมนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ ให้ทำใบกิจกรรมที่ 29 การใช้ซอฟต์แวร์เบื้องต้นแบบไม่มีคอมพิวเตอร์ใบนี้นะคะ โดยให้เด็กนำตัวอักษรกอไก่ถึงจอจานจากด้านล่าง มาเติมหน้าคำสั่งที่ใช้ในการจัดรูปแบบตัวอักษรให้ถูกต้องค่ะ และเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ และอย่าลืมเก็บใบกิจกรรมไว้ส่งคุณครูอีกทีตอนเปิดเรียนด้วยล่ะ เอาละค่ะเด็กๆ คราวนี้ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนเนื้อหาที่เรียนกันไปสักนิดนะคะ ก่อนที่จะตกแต่งหรือเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรได้นั้น เราควรจะทำอะไรก่อนนะคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เราควรที่จะเลือกข้อความให้เป็นสีเทาก่อนทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ เจอกันใหม่คาบถัดไปค่ะ อย่าลืมทำกิจกรรมส่งครูด้วยนะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
โอเคค่ะ เด็กๆสำหรับ เมื่อกี้นะคะ เด็กๆไม่ต้องทำนะคะลูกเด็กๆไม่ต้องทำนะคะแบบฝึกหัดหรือใบงานไม่ต้องทำนะคะ สิ่งที่ครูแพมจะให้เด็กๆทำนะคะ ให้เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมานะคะ แล้ววาดรูปนี้นะคะ ที่ครูแพมขึ้นหน้าจอให้อยู่นะคะ ให้เด็กๆวาดลงสมุด ถ้าใครมองไม่เห็นนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 34 แล้ววาดตามได้เลยนะคะ ถ้าใครมองไม่เห็นเด็กๆเปิดไปที่หน้า 34 เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากดูของครูแพมก็ได้นะคะ เด็กๆเขียนวันที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ โอเค เด็กๆเริ่มทำได้เลยค่ะ แล้วเมื่อเด็กๆเขียนเสร็จนะคะครูแพมนะคะก็มีวิธีการทำวันนี้ครูแพมจะทำวิธีการจัดระเบียบตัวรูปแบบตัวอักษรให้นักเรียนดูนะคะ เด็กๆมาดูของครูแพมเลยนะลูกนะมาดูนะคะ มีวิธีการยังไงบ้างเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ข้างบนนะคะ ตรงนี้จะเป็นแถบริบบอนนะเด็กๆ แถบริบบอนมีอะไรบ้างมีแถบเครื่องมือเยอะแยะมากมายนะคะ layer มี layer มี insert มี ตั้งค่าหน้า layer นะคะตั้งค่าหน้ากระดาษให้เป็นแนวตั้งนะคะ ครูแพมนะคะจะทำรูปแบบตัวอักษรให้นักเรียนดูโดยจะเป็นประวัติส่วนตัวของเรานะคะ อันนี้ครูแพมทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เมื่อมาถึงโรงเรียนนะคะ เด็กๆจะได้ทำลงคอมนะลูก เด็กๆดูของครูแพมไปก่อนนะคะ โอเคนะคะเรามาดูเลยค่ะไป
หึ คุณครูแพมขา
หนูอยากแชร์หน้าจอให้ดู
ครูแพมขาคุณครูแพม
Word หนูจะตายอยู่แล้ว หนูเรียนใน
หนูแคปแล้วค่ะ หนูค่ะ ตรงกรอบสีเหลืองคือให้ทำอะไรเหรอคะตรงกรอบสีเหลือง อ๋อค่ะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, on a colorful day.